วันนี้ครับจอมพิชิตจะกินปลาดิบหรือเปล่าครับ บำรุงด้วยปลาดิบนะเชฟบุญธรรมเนี่ย ก็หลายๆคนที่เป็นแฟนรายการเชฟกระทะเหล็กคงจะรู้จักกันดีครับเชฟบุญธรรม ส่วนทางด้านเพชรมรกตทีเด็ด99เนี่ย โอ้โหกระดูกแข็งโป๊กครับ ผ่านมวยดีๆมาเยอะแล้วครับ แต่ว่าหยุดมาพักหนึ่ง ปกติชอบไปตีไก่กับพี่บาสนะฮะ มวยนี่อาชีพเสริมหรือเปล่าไม่ทราบแต่อาชีพหลักนี่ถนัดตีไก่ เนี่ยดูลีลาการไหว้ครูของทั้งคู่ครับ เราซ้อมอยู่ค่ายมวยทีเด็ด99ครับ อยู่แถวสะพานควายเนี่ยซอยอินทมระครับ ส่วนจอมพิชิตนี่ก็ซ้อมอยู่ชูวัฒนะ เป็นมวยของเฮียมอครับกระบี่ผมแดงอ้างหมอชูเจริญและวีราวงศ์ ก็เป็นโปรโมเตอร์ศึกชูเจริญมวยไทยครับ แต่เฮียมอนี่ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็นโปรโมเตอร์เก่าแก่ของวิกราชดำเนินอยู่แล้ว เป็นโปรโมเตอร์ที่ราชดำเนินเนี่ย30 กว่าปีแล้วนะครับ สำหรับเฮียมอเนี่ย จอมพิชิตชื่อเดิมว่ามาพิชิตศิษย์สองพี่น้องครับ พอย้ายมาอยู่กับสังกัดเฮียมอนี่ก็เปลี่ยนชื่อ เป็นจอมพิชิต แล้วเขาเปลี่ยนชื่อในฟอร์มกันดีเหลือเกินครับ จอมพิชิต แต่ว่า3ฟอร์มหลังเนี่ยยังไม่พบกับคำว่าชัยชนะเลยครับ3ฟอร์มหลังของจอมพิชิตเนี่ยเสมอ2คมศรีสุริยันโยธิน เสมอโพแก้วฝนจางชลบุรีครับและฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็แพ้คะแนน2คมศรีสุริยันโยธิน ส่วนเพชรมรกตครับ มีชนะคะแนนดาวตรังชอนพัทลุงชนะคะแนนลมอีสานสิทธิ์ซออึ่ง และฟอร์มล่าสุดเนี่ยมาแพ้คะแนนพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติก ดูยกที่3ครับ ขึ้นมาเนี่ยจอมพิชิตได้เปรียบ 11-8 ครับ อ้าว จอมพิชิตนี่มวยฝีมือ เมื่อก่อนเนี่ยเข่านะครับเดี๋ยวนี้ ฝีมือครับ จัดจ้านเลยส่วนเพชรมรกตในฝีมือเหมือนกัน ต้องระวังเลยเพชรมรกตเนี่ยหมัดหนักครับ เอารัดแล้วก็เท กรรมการ ต้องแยกครับ กรรมการธานินภูมิผิวนะครับเป็นผู้ห้าม เอาซ้ายมาเบิ้ลเลย โอ้โหเพชรมรกตนี่เบิ้ลโชว์เลยครับ สถานการณ์2ยกครับ เสมอทางด้านจอมพิชิต เพชรมรกตถอยมาคุมครับ จับได้ ถีบไว้ ดูวงในครับ อาชีพเก่าของมาพิชิตหรือเจ้าจอมพิชิตเนี่ยโอ้โหผลักออกไปเตะซ้าย แต่ดูครับแกแก้ได้ครับ ไม่ให้จับในครับผลักออกไปแล้วเตะซ้ายครับเพชรมรกต คืนไปคนละทีครับหมดยก3สถานการณ์ผ่านไป3ยกเนี่ย ทางด้านจอมพิชิตครับ ได้เปรียบ2-1ดูยก4ได้ใหญ่ด้วยครับเอ้า เดินมาหลงเหลี่ยมครับ ดูยก4ยกสำคัญ ขึ้นมาเอ้าโดนหมัด นี่ครับหมัดของเพชรมรกตนี่อันตรายครับ เอาต้องเอาคืน ผมก็บอกไว้แล้วครับตั้งแต่ต้นแล้วว่าระวังหมัด เอ้าศอกศอก กรรมการณรงค์รวมจิตนะครับเป็นผู้ห้าม โอ้ยโดนเข่าโดนเข่าครับ จอมพิชิตมีสะดุ้งครับ กรรมการณรงค์เนี่ย จ้องนะครับ อย่าผิดกติกานะ แบบนี้ไม่ผิดครับ แม่ หักล้มลงไปโชว์ความแข็งแรงโชว์เหลี่ยมหน่อย ประกบใน โอ้จอมพิชิตครับดูช้าลงไปเลยครับงานนี้ เพชรมรกตพยายามจะคุมเกมครับ จอมพิชิตต้องเร่งกว่านี้ ต้องต่อเนื่องกว่านี้ครับ เตะซ้ายนี่สกัดไม่เข้าเลยครับซ้ายเอาไว้ นี่จอมพิชิตช้าลงไปเลยนะครับเห็นเลยอะ เอาซ้ายอีกทีหนึ่ง นี่ครับคุมเกมครับไม่ปะทะอะไรครับ แทงซ้ายไว้ซ้ายโอ้ยลูกนี้ จะก้านคอเลย ยังดีครับโดนไม่เต็มเท่าไหร่ ได้เสียวครับได้เสียวครับยกนี้ โมเมนตัมนี่พลิกแล้ว กลับมาอยู่ทางด้านเพชรมรกตนี่ได้เปรียบ3-1ดูครับจอมพิชิตยกสุดท้ายนี่ จะเร่งได้ไม่ได้ครับ เพชรมรกตจะคุมแล้ว จอมพิชิต อาจจะเดินเดินหยุดหยุดนี่ ลำบากนะครับ อ้าว แข้งซ้ายขวาคืน นี่ครับคุมมาไว้ครับ ต้องเร่งแล้วครับจอมพิชิต เหนื่อยครับวันนี้พูดตรงๆพูดได้คำเดียวครับ เหนื่อยจริงๆครับ โอ้เจอมวยประสบการณ์อย่างเพชรมรกตเนี่ย หลักเหลี่ยมดีเชิงดี เนี่ยขวางไว้เลยครับไม่ให้ทำครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้องนับน็อกเท่านั้นแหละครับ เอ้า <laughs> ไปลื่นล้มไปลื่นล้ม เอาครับ อยู่ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้าย ครับก็ครบ5ยกเนี่ยเป็นทางด้าน เพชรมรกตทีเด็ด99ครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนทางด้านจอมพิชิต ศิษย์เชฟบุญธรรมไป